ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ ในหลักสูตรจรรยาบรรณวิชาชีพครู และวินัยข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยในบทเรียนนี้จะมีเนื้อหาเกี่ยวกับจรรยาบรรณวิชาชีพครู และวินัยข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา วัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อให้ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา มีวินัยในตนเอง และพัฒนาตนเอง มีวิสัยทัศน์ มีความประพฤติดี สำนึกในหน้าที่ และเป็นที่ยอมรับของบุคคลทั่วไป 2. เพื่อให้ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา รัก ศรัทธา และซื่อสัตย์สุจริต รับผิดชอบต่อวิชาชีพ 3. เพื่อให้ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา รัก เมตตา เอาใจใส่ ช่วยเหลือ ส่งเสริม ให้กำลังใจแก่ศิษย์และผู้รับบริการด้วยความจริงใจและเสมอภาค 4. เพื่อให้ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา ได้ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน อย่างสร้างสรรค์ โดยยึดมั่นในระบบคุณธรรม สร้างความสามัคคีในหมู่คณะ 5. เพื่อให้ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา พึงประพฤติปฏิบัติตนเป็นผู้นำในการอนุรักษ์และพัฒนาเศรษฐกิจ สังคม ศาสนา ศิลปวัฒนธรรม ภูมิปัญญา สิ่งแวดล้อม รักษาผลประโยชน์ของส่วนรวม และยึดมั่นในการปกครอง ระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข 6. เพื่อให้ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา มีความรู้ ความเข้าใจ เกี่ยวกับวินัยข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา พร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ